สวัสดีแฟนบอลที่รักและนักลงทุนทุกท่านครับพบกับพี่บอยบอลเด็ดอีกเช่นเคยนะครับกับฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์ครับ ในส่วนของฟุตบอลวันนี้นะครับก็จะมีให้เลือกชมมากมายเลยทีเดียวนะครับมีทั้งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษถึง 4 คู่ด้วยกันนะครับบุนเดสลีกาเยอรมันกัสโซเซเรียอิตาลีนะครับลาลิก้าสเปนลีกเอิงฝรั่งเศสบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยมีฟุตบอลให้เลือกรับชมมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันนี้ก็มีให้รับชมถึง 4 คู่ด้วยกันนะครับทั้ง 4 คู่นี้ก็จะมีคู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็เชลซีนะครับเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตัน บอร์นมัธนะครับกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่ก็คือคู่ของอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยดุเดือดถึงใจแน่นอนนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาสรุปผลงานของเมื่อวานกันก่อนเลยละกัน ในส่วนของผลงานเมื่อวานนี้นะครับพี่บอยให้ไปทั้งหมด 3 คู่ด้วยกันก็จะเป็นคู่ของไบรตันนะครับกับคริสตัลพาเลซคู่นี้เนี่ยไบรตันก็ยิงยับยับเลยนะครับก็บอกเลยว่าทำสกอร์ได้ ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ ครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกไบรตันเนี่ยนำไปก่อน3-0นะครับแล้วก็จบสกอร์ที่4-1นะครับในส่วนนี้ก็เข้าวินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของคู่ที่2นะครับก็จะเป็นคู่ของ นิวคาสเซิลนะครับกับลูตันทาวน์ในส่วนนี้นะครับพี่บอยก็เลือกเชียร์ไปที่ลูตันทาวน์นะครับในราคารอง1ลูกควบในส่วนนี้ก็เข้าวินไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของสกอร์สูงนะครับก็ยิงกันไปถึง8ประตูเลยทีเดียว แล้วก็ในส่วนของคู่สุดท้ายนะครับคู่สุดท้ายของเมื่อวานนี้ก็จะเป็นคู่ของ คิโรนานะครับกับเรอัลโซเซดาสนะครับในส่วนของคิโรนานะครับก็ไม่สามารถผ่านไม้กั้นไปได้นะครับคู่นี้ก็หารกันไปนะครับให้ต่อคิโรนาในราคาปปนะครับจบไปที่สกอร์เสมอ0-0นะครับคู่นี้ก็ หารครึ่งไปนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นที่จะมารับชมในส่วนของผลวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตฝากกลุ่มทีเด็ดฟุตบอล VIP ของพี่บอยบอลเด็ดไว้ด้วยแล้วกันใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ @pboy88 มีแอดด้านหน้าด้วยนะครับหรือว่าง่ายๆตรงนี้นะครับเพียงแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับกดสแกน QR code ที่หน้าจอนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ง่ายๆเลยนะครับแอดไลน์พี่บอยมานะครับเดี๋ยวพี่บอยจะรับเข้าร่วมกลุ่มทีเด็ดฟุตบอล VIP ให้นะครับในกลุ่มเนี่ยเข้าร่วมฟรีมีเซียนอีกหลายๆท่านนะครับที่อยู่ในกลุ่มนะครับร่วมวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันให้นะครับบอกเลยว่ามีทีเด็ดมากมายให้ในกลุ่มแน่นอนนะครับทั้งฟุตบอลสดฟุตบอลสเต็ปนะครับฟุตบอลเต็งไม่ว่าจะสายไหนนะครับในกลุ่มก็มีให้หมดเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับในส่วนของคู่แรกวันนี้นะครับที่พี่บอยเลือกมาก็จะอยู่ในส่วนของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะครับก็จะเป็นคู่ของเชลซีนะครับกับวูล์ฟแฮมป์ตันคู่นี้เนี่ยจะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับ ในส่วนของฟอร์มการเล่น 5 เกมล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านเชลซีนะครับ 5 เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาเอาชนะไป2นะครับเสมอ 1 แพ้ไป2นะครับแพ้กับมิดเดิลสโบกับแพ้ให้กับลิเวอร์พูลนะครับในเกมล่าสุด ในส่วนของทีมเยือนนะครับวูฟแฮมตันนะครับ 5 เกมล่าสุดพวกเขาเนี่ยเอาชนะไปแค่1นะครับเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป1นะครับแพ้ในเกมล่าสุดที่เจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเอง แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับของทางวูฟแฮมตันเนี่ยก็จะออกไปใน way สกอร์สูงด้วยนะครับแล้วก็เชลซีก็เช่นเดียวกัน ในส่วนของตารางคะแนนนะครับ 11 เกมล่าสุดนะครับของเชลซีที่เล่นในบ้านนะครับพวกเขาเนี่ยเอาชนะไป5นะครับเสมอ3แพ้ไป3ทำได้18ประตูนะครับเสียไป14ประตูด้วยกันแล้วก็ใน6เกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับพวกเขาเนี่ยเอาชนะไป4นะครับแพ้ไป2ทำได้10ประตูนะครับแล้วก็เสียไป9ประตูตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่10นะครับของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับส่วนทีมเยือนนะครับวูฟแฮมตัน 11 เกมล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้านนะครับพวกเขาเนี่ยเอาชนะไป3เสมอ2แพ้ไป6นะครับทำได้14ประตูเสียไป17ประตูเลยนะครับแล้วก็ใน6เกมล่าสุดที่ผ่านมาพวกเขาเนี่ยเอาชนะไป3เสมอ1แพ้ไป2ทำได้12ประตูนะครับเสียไป9ประตูตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่11นั่นเอง ซึ่งในส่วนของการเจอกันระหว่าง2ทีมนี้นะครับ5เกมล่าสุดนะครับก็จะเป็นฝั่งวูฟแฮมตันนะครับที่เอาชนะไปได้1หนนะครับแล้วก็เชลซีเนี่ยเสมอกัน2ครั้งนะครับแล้วก็แพ้ไป2หนนั่นเองซึ่งในส่วน หลักๆนะครับก็จะเป็นวูฟแฮมตันนะครับที่เอาชนะในส่วนของแฮนดิแคปไปได้ซะส่วนใหญ่ซึ่งเจ้าบ้านเชลซีนะครับเปิดรังเหย้าเนี่ยต่อ1ลูกถือว่าไม่ได้เสียเปรียบอะไรนะครับแค่ชนะเนี่ยก็ผ่านแล้วนะครับแล้วก็ที่เจอกันมาเนี่ยเกมเหย้าเนี่ยเอาอยู่อยู่แล้วนะครับเชลซีมีแค่ชนะกับเสมอเท่านั้นนะครับเกมนี้เนี่ยโอกาสมาแล้วนะครับแม้ว่างานนี้เนี่ยจะไม่ง่ายแต่ก็มีโอกาสชนะมากกว่านะครับผลงาน5เกมหลังเนี่ยนะครับชนะแค่2แต่ถ้าเป็นเกมเหย้าเนี่ยนะชนะต่อเนื่องมา4เกมแล้วก็เสมอกับแอสตันวิลล่าในสกอร์0-0นั่นเอง ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับวูฟแฮมตันเนี่ยเพิ่งแพ้แมนยูมาคาลังเลยนะครับ4-3แนวรุกเนี่ยดีแต่ว่าแนวรับเนี่ยไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับเกมนี้เนี่ยไปเยือนเนี่ยมีโอกาสเสียประตูอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยยังทำได้ดีนะครับมีเสมอ2ชนะ2แบบนี้เนี่ยคิดว่าพอมีลุ้นกับเรทราคา1ลูกนะครับแล้วก็ยังเสี่ยงอยู่สำหรับเชลซีอยู่นะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยวูฟเนี่ยมีลุ้นถึงเสมอได้เลยนะครับเพราะว่าเกมเยือนเนี่ยก็ถือว่ายังทำได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับคู่นี้นะครับส่วนตัวเนี่ยพี่บอยมองว่าจะไปในสกอร์สูงสักส่วนใหญ่นะครับแต่ถ้าให้เลือกหน้าบอลนะครับ ให้เลือกทางหน้าบอลเนี่ยก็ขอเลือกไปทางวูฟแฮมตันดีกว่านะครับเพราะคิดว่าน่าจะเสมอได้นะครับหรือแพ้ก็ไม่น่าจะเกิน1ลูกนะครับสำหรับคู่นี้ก็ฟันธงไปที่เจ้าบ้านไปที่ทีมเยือนวูฟแฮมตันนั่นเองนะครับใครที่เห็นตรงกันนะครับก็สามารถไปเลือกตามกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปต่อในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับคู่ที่ 2 ของวันนี้นะครับที่เลือกมาก็จะเป็นในส่วนของคู่บอร์นมัธนะครับกับ Nottingham Forest นะครับคู่นี้เนี่ยก็จะเตะในเวลา 3 ทุ่มตรงเช่นกันนะครับซึ่งในส่วนของฟอร์มการเล่น 5 เกมล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านบอร์นมัธนะครับถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ5 เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาชนะไป2นะครับเสมอ 1 แพ้ไป2นะครับแต่ว่าสามารถ ทำกำไรให้สำหรับนักลงทุนเนี่ยได้ถึง 3 เกมเลยแล้วก็ 80% นะครับจะเป็นสกอร์สูงเลยนะครับสำหรับคู่นี้ ซึ่งในส่วนของทีมเยือนนะครับ Nottingham Forest เนี่ย5 เกมล่าสุดยังดูลุ่มๆดอนๆนะครับชนะ ยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอไป 3 แพ้ไป 2 แล้วก็ออกไปเวสูงเหมือนกันนะครับ5 เกมล่าสุดเนี่ย สูงไปถึง 4 เกมเลยนะครับอัตราเกมสูงเนี่ยอยู่ที่ 70% เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในส่วนของตารางคะแนนนะครับ10 เกมล่าสุดของบอร์นมัธที่เล่นในบ้านนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไป 3 เสมอ 3 นะครับแพ้ไป 4 ทำได้ 11 ประตูนะครับเสียไป 16 ประตูด้วยกันซึ่งใน 6 เกมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาชนะไป 3 นะครับเสมอ 1 แพ้ 2 ทำได้ 11 ประตูนะครับเสียไป 10 ประตู ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับ Nottingham Forest เนี่ยพวกเขา11 เกมล่าสุดนะครับที่เล่นนอกบ้านพวกเขาชนะไป 2 เสมอ 2 แพ้ไป 7 เลยนะครับทำได้ 12 ประตูแต่ว่าเสียไปถึง 23 ประตูด้วยกันนะครับแล้วก็ใน 6 เกมล่าสุดเนี่ยชนะไป 2 แพ้ไปถึง 4 นะครับทำได้ไป 10 ประตูเสียไป 12 ประตูด้วยกัน ซึ่งผลงานการเจอกันระหว่าง 2 ทีมนี้นะครับก็เป็นเจ้าบ้านบอร์นมัธนะครับที่ค่อนข้างคมพอสมควรเลย 5 เกมล่าสุดเนี่ยชนะไป 4 หนเลยนะครับเสมอไปแค่หนเดียวเท่านั้นแล้วก็สามารถทำกำไรให้กับสำหรับนักลงทุนเนี่ยถึง 4 เกมเลยนะครับใน 5 เกมล่าสุดที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่า 4 เกมหลังนะครับยังเป็นบอร์นมัธเนี่ยที่คุมเกมได้ทั้งหมดเลยที่เจอกันนะครับแล้วก็มีแพ้ไปมีเสมอไปแค่เกมเดียวที่เหลือเนี่ยก็ชนะได้ทั้งหมดเลยซึ่งเกมนี้เนี่ยได้เล่นในบ้านด้วยนะครับแล้วก็ผลงานเนี่ยค่อนข้างแน่นอนกว่าถือว่างานนี้เนี่ยน่าจะไม่ยากอะไรมากนะครับเรทเนี่ยก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรนะครับแค่ชนะเนี่ยก็ผ่านแล้วนะครับอันดับเนี่ยห่างกันไม่มากนักเตะเนี่ยกำลังใจดีรายการ FA ครับเนี่ยก็ยังอยู่ในเส้นทางด้วยนะครับรอพบกับเลสเตอร์ซิตี้ที่ จ่าฝูงของแชมเปี้ยนชิพนะครับแล้วก็ที่ผ่านมา 5 เกมเนี่ยแพ้ไปแค่ 2 ก็เป็นงานยากนะครับที่เจอกับระดับหัวตารางเลยนะครับอย่างลิเวอร์พูลแล้วก็สเปอร์นะครับเกมนี้เนี่ยงานเบากว่าเยอะนะครับแล้วก็เกมเหย้าเนี่ยเสียประตูยากอยู่แล้วด้วยนะครับสำหรับเจ้าบ้านบอร์นมัธนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือน Nottingham Forest นะครับเนี่ยหนีห่างโซนแดงได้นะครับแต่ก็ห่างแค่ 2 อันดับเท่านั้นนะครับเกมนี้เนี่ยมีโอกาสแพ้กับเสมอเท่านั้นนะครับโอกาสพลิกยากมากนะครับผลงานเนี่ยยังไม่พุ่งนะครับ5 เกมหลังเนี่ยยังเอาชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็เป็นฝั่งแค่แล้วก็เป็นแค่เกมลีกคัพเท่านั้นด้วยนะครับกับเกมเยือนเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีกว่านะครับมีแพ้เบรนท์ฟอร์ดไปแค่เกมเดียวนะครับมีสกอร์3-2 เหมือน เหมือนจะยังไม่แน่นะครับเกมเยือนเนี่ยยังทำได้ดีแต่ด้วยเกมเยือนเนี่ยเริ่มตกลงนะครับมีแพ้กับเสมอผลงานเนี่ยไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่นะครับแม้ว่าจะต้องการแต้มหนีโซนตกชั้นก็จริงแต่ว่างานนี้เนี่ยอาจจะไม่ยากไม่ง่ายนะครับเพราะว่าต้องไปเจอกับบอร์นมัธที่มีกองหน้าเนี่ยที่คาดหวังได้สูงด้วยนะครับถ้าเทียบแล้วเนี่ยบอร์นมัธเนี่ยน่าจะ มีแต้มที่ดีกว่านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าเลือกเชียร์นะครับวันนี้พี่บอยขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านบอร์นมัธนะครับเพราะว่าน่าจะซัดไป1ลูกเนี่ยก็เข้าป้ายได้แล้วนะครับยังไงเนี่ยคิดว่าจะไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับแล้วก็คู่นี้เนี่ยเลือกเชียร์ไปที่สกอร์สูงได้เช่นเดียวกันนะครับใครที่เห็นตรงกันนะครับก็ไปเลือกตามกันได้เลยนะครับหรือว่าใครชอบก็จัดเลยขัดก็ไปสวนได้เลยนะฮะไม่ว่ากันนะครับในส่วนนี้คู่นี้ก็ฟันธงไปที่เจ้าบ้านบอร์นมัธแล้วกันนะครับ แล้วก็มาถึงในคู่สุดท้ายของวันนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคู่เลยที่บอกว่าไม่ดูไม่ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคู่ของอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้เนี่ยจะเตะในเวลา 5 ทุ่มครึ่งด้วยกันนะครับมาดูในส่วนของฟอร์มการเล่น 5 เกมล่าสุดของเจ้าบ้านอาร์เซนอลกันนะครับ5 เกมล่าสุดเนี่ยของเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไป 2 แพ้ไป 3 เกมนะครับแพ้ให้กับลิเวอร์พูลแพ้ฟูลแลมนะครับแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ในส่วนของ 5 เกมล่าสุดเนี่ยก็ทำกำไรให้สำหรับนักลงทุนไปได้แค่เกมเดียวเท่านั้นด้วยนะครับส่วนทางทีมเยือนลิเวอร์พูลนะครับต้องบอกเลยว่า ผลงานเนี่ยโอ้โหค่อนข้างชัดเจนนะครับ10 เกมล่าสุดเนี่ยยังไม่แพ้ให้กับใครเลยนะครับ เสมอไป 2 หน 5 เกมล่าสุดเนี่ยชนะไปถึง 4 แล้วก็ทำกำไรให้กับสำหรับนักลงทุนเนี่ย2 หนนะครับแล้วก็เป็นสกอร์สูง 2 หนด้วย ซึ่งในส่วนของตารางคะแนนนะครับ 11 เกมล่าสุดของเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไป 8 เสมอ 2 แพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นนะครับทำได้ถึง 27 ประตูแล้วก็เสียไปแค่ 10 ประตูเท่านั้นเองด้วย ส่วน 6 เกมหลังล่าสุดนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไป 3 นะครับเสมอ 1 แพ้ไป 2 นะครับทำได้ไป 11 ประตูเสียไป 6 ประตูด้วยกัน ส่วนฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลนะครับพวกเขาเนี่ย 11 เกมล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไป 6 เสมอ 4 แพ้ไปหนเดียวนะครับทำได้ 21 ประตูแล้วก็เสียไป 10 ประตูด้วยกัน ซึ่งใน 6 เกมล่าสุดที่ผ่านมาพวกเขาเนี่ยชนะไป 4 นะครับเสมอไป 2 ทำได้ 15 ประตูเลยนะครับเสียไปแค่ 4 เท่านั้นด้วย ในส่วนของการเจอกันระหว่าง 2 ทีมนี้นะครับ 5 เกมล่าสุดเนี่ยก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับที่เอาชนะไปได้ 2 หนนะครับเสมอกัน 2 ครั้งอาร์เซนอลเนี่ยชนะไปแค่หนเดียวเท่านั้น ซึ่งคู่นี้ก็เป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับซึ่งตัดสินโอกาสเป็นแชมป์แล้วก็เป็นการตัดแต้มคู่แข่งโดยตรงนะครับโอกาสเนี่ยอยู่ฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลได้เปรียบเกมเหย้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขุมกำลังแนวรุกเนี่ยนะครับ full team เลยพร้อมกว่า และถ้าทำได้นะครับแต้มเนี่ยจะไล่ห่างจากฝูงเหลือแค่ 2 แต้มเท่านั้นด้วยนะครับผลงานเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วนะครับได้ชนะต่อเนื่องทั้งเหย้าแล้วก็เยือนเลยนะครับยิงไป 7 ประตูเกมนี้เนี่ยมั่นใจนะครับน่าจะยิงได้มากกว่านะครับแต่ว่าเกมเหย้าเนี่ยยังมีพลาดอยู่บ้างนะครับแพ้ไป 2 จาก 5 เกมแล้วก็ได้ชนะอยู่ 3 เลย ส่วนฝั่งทีมเยือนหงแดงนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับบุกไปชนะอาร์เซนอลในเกมล่าสุดที่เจอกันในรายการ FA คัพนะครับขุมกำลังเนี่ยบาดเจ็บเยอะกว่านะครับแต่ว่าผลงานเนี่ยดูดีนะครับมีทรงกว่า 5 เกมหลังเนี่ยยังไม่แพ้ใครนะครับนักเตะเนี่ยกำลังใจดีด้วยนะครับรายการบอลถ้วยทั้งลีกคัพนะครับแล้วก็ FA คัพเนี่ยก็อยู่ในเส้นทางทั้งหมดด้วยนะครับถ้านับเป็นเกมในพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวเนี่ยนะครับยังไม่แพ้มีชนะ4นะครับเสมอ1ขุมกำลังเนี่ยติดรับใช้ชาติอยู่2นะครับมองแล้วเนี่ยอาร์เซนอลผลงานยังไม่พุ่ง งานนี้เนี่ยคิดว่าไม่ง่ายนะครับน่าจะทำได้แค่เสมอกันไปนะครับในส่วนของคู่นี้เนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยเป็นฝ่ายต่อด้วยนะครับคู่นี้เนี่ยพี่บอยก็เลยขอเลือกฟันธงเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับแล้วก็มีติดสกอร์สูงไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับใครที่เห็นตรงกันเนี่ยก็ไปตามกันได้เลยนะครับหรือใครที่เห็นต่างเนี่ยก็ไม่ว่ากันนะครับสำหรับ 3 คู่ในวันนี้นะครับที่เลือกมาก็จะเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ 3 คู่นี้พี่บอยค่อนข้างมั่นใจนะครับใครที่เห็นตรงกันเนี่ยไปตามกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากสำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับก็ฝากสำหรับกลุ่มทีเด็ดฟุตบอล VIP ของพี่บอยบอลเด็ดด้วยใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มนะครับก็มาตามกันได้เลยนะครับแอดไลน์นะครับ @pboy88 มีแอดด้านหน้าด้วยนะครับหรือว่าง่ายๆตรงนี้เนี่ยแค่สแกน QR code ที่หน้าจอนะครับแอดไลน์เข้ามาเดี๋ยวพี่บอยกดรับเข้าร่วมกลุ่มให้นะครับในกลุ่มเนี่ยเข้าร่วมฟรีมีเซียนอีกหลายๆท่านเลยนะครับร่วมให้ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันแล้วก็สามารถเข้ามารับชมฟุตบอลสดได้ด้วยนะครับเช่นในคู่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็ในกลุ่มก็จะมีถ่ายทอดสดฟุตบอลให้รับชมฟรีๆกันด้วยนะครับภาพคมชัดนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ใครที่เห็นตรงกันก็ไปตามกันได้เลยนะครับหรือว่าใครขัดใจนะฮะตรงไหนก็ส่วนได้เลยไม่ว่ากันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่บอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้เนี่ยพบกันใหม่ที่เก่าเวลาเดิมนะครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ